แมวน้อยคาบมา แม่ขอโชคงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หน่อย เร็วๆแม่ขอสองตัวแม่เอาสามตัวหรอกเข้ามาสองใบเร็วๆเข้ามาให้แม่สองใบ นี่ นี่สองใบ เร็วๆเร็วๆนี่ นี่เอาเข้ามาเร็ว มันอยู่ในมันอยู่ในกระชอนอย่ากัดกระชอนลูก อ่ะจะให้ไหมถ้าไม่ให้แม่ไปแล้วนะ เร็ว ขอหวยหน่อยค่ะลูกสาวลูเซีย ลูเซียขาเร็วๆ แม่จ๋าขอหวยหน่อยลูเซียให้แม่หน่อยนะคะคนเก่งเร็วๆ อ่าลูเซียคาบแล้วนะคะ ลูเซียลูเซียคาบแล้วนะคะ โอ้ยเล็บติดลูเซียเล็บติดอ่ะขอมา เร็ว คาบมาหนึ่งใบ เนี่ย เอาเร็ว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 อ่ะคาบมา มันอยู่นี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 ่ หนึ่งใบเร็วๆ ขับออกไปเลยลูกขับออกไปเลยนี่ใบนี้ใบที่หนึ่งนะคะลูเซียเข้ามาห้านะคะห้าอ่ะลูเซียขออีกใบนะ ขออีกใบนะ เร็วเร็ว หนู ลูกสาว นี่นี่นี่ ขออีกใบนะอ่ะได้แล้วเลขห้านะคะ ขอสองตัวลูกแม่จ๋าขอตังซื้อข้าวสองตัวเข้ามาเลยลูกเข้ามา อ่า อ่าอันนี้ไหนไหนไหนปากเหรอลูกเอ๊ะไหนปากไหนปากไหนปาก นี่ใบนี้ใบที่สองนะคะลูเซียให้สองใบนะคะ อันนี้เลขอะไรคะ เลขสามนะคะห้าสามนะลูเซียให้ห้าสามงวดนี้ เอ้าลูเซียให้สามสามเลขเลยลูกโอ้ขอแม่ขอโอ้ลูเซียให้สามเลข โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วอืมอย่าเอาเยอะ ห้าสามสี่นะคะนี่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  อ่ะจะตัดเล่นเอาก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู แม่ขอโชว์หวยก่อนนะเดี๋ยว สาวนี่เบอร์แรกเบอร์ห้านะ ไหนเบอร์ห้า มือเดียวด้วยเนาะลูกสาวก็จะเอาหวยห้าสามสี่นะคะ มีแนวมีแนวห้าสามสี่ อ่ะ อันนี้อันนี้นะคะห้า เบอร์แรกเบอร์เบอร์แรกหมายเลขห้านะจ๊ะงวดที่แล้วให้ถูกมาแล้วสามเก้า อ่า สาม สี่ อ่า งวดนี้น้องลูเซียให้ห้าสามสี่นะจ๊ะห้าสามสี่ อืม นี่ ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันม้วนเนาะอืม คาบติดปากมาเลย โอ้ยลูกสาวแม่ขอโชคหน่อยเด้อลูกเด้อแม่จะขอสองเลขหนูให้แม่สามเลขเลย อืม ถูกมาแล้วงวดนึงไอ้นั้นเอ่อเป็นน้อง น้องนีโอให้งวดที่แล้วอ่ะที่ถูกนะน้องนีโอให้ ลูเซียไม่ได้ให้ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะไม่ได้ลูกไม่ได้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 แม่ขอนี่ก่อน ขอนี่ก่อน อืมอันนี้ลูเซียให้นะลูกนะ ทั้งวันนี้ออกอีกนะมีเฮเลยนะลูก มันไม่ค่อยจะ อ่า งวดนี้น้องลูเซียให้นะคะแมวน้อยแสนรู้เนาะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนีโอให้ ห้าสามเก้า เอ่อ เขาไปตัดเล่นสามเก้ากันถูกกันเต็มเลยนะจ๊ะงวดที่แล้วอืม โน่น แมวน้อยอยู่ตรงนู้นนะคะอ่า ส่วนตัวนู้นก็เป็นแมวท้องแก่ ตัวนู้นก็เป็นลูกแมวน้อยก็คือ เอ่อลูกสามตัวนะก็เป็นของแม่แมวตัวนู้นชื่อกุชชี่นะคะเขาเพิ่งให้หวยงวดแรกเมื่องวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสี่ ให้ ห้าสามเก้า ญาติญาติเอาไปตัดเล่นสามเก้าถูกกันเต็มเลย ส่วน น้อง ตัวนั้นให้แต่แต่ไม่ถูกนะคะตัวนั้นให้แต่ไม่ถูก ส่วนตัวนู้นเล็กสุดเลยให้ห้าสามเก้าออกสามเก้าก็ตรงๆเลยเขาไปตัดเล่นเอาอันนี้ลูเซียงวดนี้ลูเซียให้ห้าสามสี่ก็ไปตัดเล่นเอานะคนที่มีโชคก็ขอให้รับโชคกันนะจ๊ะอ่าโอเค เดี๋ยวถ้าตัวไหนเขาอยากให้เดี๋ยวจะมาอัดคลิปลงให้อีกนะจ๊ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีปังๆหมันๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับใครที่มีโชคกับน้องแมวก็นี่เลยนะคะนี่น้องให้ห้าสามสี่